เอ็ม จี อี พี
โอเค ตาที่ปั๊มเชล
มุ่งหน้าสู่
โคราช
อ่า
เราจะไปสถานีแรกที่ พี เอ สระแก้วครับ
พี เอ สระแก้วนะคะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ ที่เราจับไป
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงเราจะถึง พี เอ สระแก้วนะคะ แล้วเราจะชาร์จกัน
ประมาณครึ่งชั่วโมง ชาร์จได้แค่สักแปดสิบแล้วก็ไปต่อ
มาติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้อยู่ตรงไหนแล้วคะนี่
ไม่รู้เหมือนกัน บ่อทอง บ่อทอง
บอทองนะคะ
อ่ะเข้าป่าแล้วเข้าป่า มีรถติด มาเข้าป่า
มีน้ำอะไรอ่ะ
ว่ายังไม่ถึง
แม่ขา โอ้ชัดแล้ว
แผนกมิเตอร์เลยนะไปคอมมิ
อืม
ว่างสามหัวเลย
ถึงแล้วนะ การไฟฟ้าสแกน
สิ้นสุดการรอคอย
บาย let's go ชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมง
สี่สิบนาที
สี่สิบนาที
กินข้าว อิ่มพอดี ได้แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์อ้าวลดไปละแปดสิบเจ็ด
เออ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 
บาย มุ่งหน้าสู่
ไป โคราชบ้านเอ๋ง
สถานีต่อไปชาร์จที่
ปตท บายพาสโคราช
โอเค let's go
จงได้ โอ้ ใช่ แรงหมดละเดี๋ยวเราเหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มาที่ไหนคะ
ที่
บายพาสนะปตท
ดีงาม ถึงพอดีเลยเราจองไว้แล้ว
แม่อีวี
ใช่
โอเค ถึงแล้
very good
ว
รถเริ่มเยอะละ เราชาร์จมาได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ชิวๆ
แล้วเราจะไปชาร์จต่อที่ไหนคะ
ชาร์จต่อที่บ้านไผ่
แด
บ้านไผ่นะคะ
แด
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
หนึ่งกิโล
เราจะเข้าสู่การชาร์จครั้งสุดท้ายก่อนถึง ร้อยเอ็ด
อี วี Station
ปตทที่ไหนคะ
บ้านไผ่ครับ
อ๋อ
อ้าววัด
เรา
ปตทบ้านไผ่นะคะ
ไผ่ไม่ใช่ไงอ่ะ
เราจองมาเรียบร้อย
เราจองหนึ่งทุ่มนะคะ
คือ
ใช่ครับ
ที่
เอ้ยหน้าเซเว่นเลย
ดีจัง ดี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 เดินดีจัง
เลย
ไปซื้ออะไรไม่ยากเลย เดินไปแป๊บเดียวถึงเซเว่นเลย
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะครับ
พี ที ที บ้านไผ่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดินทาง
ได้มา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยังจุดหมายปลายทางสุดท้ายร้อยเอ็ดนะคะ ชาร์จกี่นาทีคะ
ยี่สิบเก้านาที
สู่ร้อยเอ็ดนะคะ
สารคามเลี้ยวซ้าย ตึงตึงตึง
เออ